มันเต็มเบิดให้นะผูกเต็มเบิดควายมัน
มันเดือดก็ได้ดินสาย
กะเลิกตัวเลิกตัวบ่เลิกเนาะบ่บีเนาะ
มันอยู่มั้ย
ดินสายมันอยากเดือด
เหนื่อย
สวัสดีก่อน
นั่งก่อน
คุดไปอีกบ่บีแป๊บเดียวเนาะบ่บีเนาะประมาณ
อาบดีเดี๋ยวบ้านะ
มันตั้งใจไปคุดจีรอ
ชั่วโมงเดียว
สบายดีสวัสดีพ่อพี่
หันก็เนาะเสียดายเนาะ
มันตีมือหนาไปบ่มือได้ว่างๆไปคุดแบบไปคุดน้ำกันหั่นนะ
น้องมาสุขทุกคนเด้ อ จนมาแล้วพ่อพี่น้องมาจนคำมือตื่นตาเด้อ นับเบิ้งเด้อสุก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มานับมันดอกป้า
เดี๋ยวมา
มากกว่ากินแรกเนาะ
เอาสิขอกินแล้ว
ที่ตัวนี่เขาป้นให้กิน
เดี๋ยวจ้อย ไปเบิ่ง
อู้อีกอ่ะ
ตัวควายเก่ามันก็มีปีเบิ่งติโหแต่สิว่าที่รอยังน้อยผู้โตพวกนี้ใหญ่มั้ย
แต่ใหญ่บ่ได้ซะหน่อย
พอแล้ว
ใหญ่มันก็มีหลายมันก็ซ้ำนี่แหละนี่ก็พอดี พอดีซ้ำนี่ตัวน้อยน้อยเดียวนะปาดมันติบ่บีแพงไปที่ยัง ตัวปุกค่ะ
เอามาเลยจะมีดเรื่องค่ะ มี
โอ้ยไปยังเขา
มีดเอามาเลย
เด้มันจะง่ายฮะ
ปวดใส่ไปนั่นน่ะ
เอาไหมเอาไหมเลย
กูว่าคือเอาเห็ดปัวคนมาบ่ได้เห็นเห็ดปัวลายก็ไปต่อ้บ่
โอ พูดแป๊บเดียวนะ
ปลาที่โต ไหลยกลอยตัวเนาะ
เอาหนักมาใส่บ่บีใส่ขิง
มึงไปหนัก
บ่ถึงบ่โต
ถึง
ถึง2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 22 24 26 28 30 32 34 36ร้อยหนึ่ง
นับไป
ทำอยู่ลกลอยหนึ่ง
เอามาใส่ตัวนี้น้ำตีโอ้ยบอก
แล้วมาใส่ตัวนี้นะมันเนี่ย
เออ มีแต่โตพอดีกินแต่เออจ้อยนี่ซ้ำนี่แหละจะเอาซ้ำไหน
เอา กล้องน้ำให้เลย การดู
แต่บางตัวก็จนป่งปีกไปละ
ที่จะเริ่มได้แล้วหนังก่อน
นี่จะดอกค่ะ เอาเลย เอาจีดอกกระดอกค่ะบ่วะ
มันสิ ใส่ขี้เด็ดทัวอยู่บ่บ่บิเด็ดบ่
ล่อออกตัว
เด็ดก็ได้บ่เด็ดก็ได้ก็แต่มันออก
บ่ได้อ่ะบ่ได้
บ่เด็ดดอกเนาะ เอาขี้มันออกให้เบิดเด้อบ่บินี่ เอาลงนี้เนาะ ยามนี้มันจะบ่มีอันน่ะไข่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันยังน้อยๆอยู่
น้ำใดมีไข่วะ
นี่ไว้มาอาบน้ำดิเว้ย
โอ้ยาม
มา
เจสัน
เกี่ยวข้าวพู้
สบายดีพี่น้อง นี่
น้องกองมาเด็ดน้อง
นี่
ยามเกี่ยวข้าวพู้มันมี
นี่นี่
น้ำเกลือเขาบ่
นี่
คักเนาะน้องกอกเนาะ
เอ้ยจะสิตัว นี่ นี่
อืม อืม
เอาบีเอาขี้มันออกเลย
เอาขี้ทั้งหัวมันออกให้เลย
อืมได้ก็นะ ไปให้มืออาชีพ
โอเค
มันดอกขาบตัว สิขัวเอาป่นบ่แซ่บเนาะสุก
บ่ป่นเด้อพี่น้องบ่ป่นเด้อน้อยก็ย่ามันอยากกินขัวเดียวนี่ จนลงทุนขุดจนเมื่อยเนาะบ่บิเนาะ
ประมาณท้องรักเนาะสุกเนาะจะแดนไปเอาเสียมเนาะ
จนเมื่อย
บ่
มันหักแนมเห็นมันขอ
อ๋อตัวเอิ้น
ท้องรักลบไป
ใส่ข่อยบอกว่าจะไปส่งบ่ ส่งแล้วข่อยสิพูดเลย <laughs> เดี๋ยวแล้ว
ตัวเดียวตัวบ่อยู่
นี่ตัวบ่บอกตัวบ่อยู่เฮ้ย
เฮาก็บ่จักเนาะสุก
เห็นแต่หมอขี่รถไปรถเมื่อ
ปงไว้ใส่หม่องซาเล้งบ่
เอาขามไปฮอดพอดีเขาก็ขี่รถเมื่อ
บ่
ใจตนจะเนาะสุก
แนวขยะเฮ้ยเขาก็
จะไปเนาะจังมื้อ
มื้อหน้าก่อนมื้ออื่น
มื้ออื่นเป็นหยัง
คันบางก็ไปเนาะ
มื้ออื่นตอนแลง คันว่างก็พากันไป
ขั้นตอนเช้าก็ไปแต่เช้าๆ แต่ จักโมงวะ
ว่าตอนเช้ามันแดดบ่บิ
แดดไว้เนาะ
มันร้อน
หมอ คือคุณจะออกคักได้ไอ้สุ
แต่ว่าเราบ่ตื่นเด้อติเรานอนก็นอนดึกแต่เนาะบ่บิ
จัก เอาสิขัว
ก็นอนก็เหมือนกันแต่12 โมงตื่น4 โมง3 โมง เจ็บบ่ทั่วตื่นมาก็เลย
ตัวก็นอนดึก
เอ้า นอนดึกต่อมัน
เห็นโทรศัพท์
มีแต่ขี้ เนาะ จิรอยามนี้บ่มีไข่
จะมีใครจะมีแต่แนว
ยาม
ขัวกินแน่
มันๆนี่
ยามเกี่ยวข้าวบ่เด้อ น้อยชุกเนาะ
ยามเกี่ยวข้าวน่ะมัน
โอ้ขี้ไหม <laughs> ขี้ไหม เอาจับขี้ได้
เหรอ
อิ่มแล้วสิ
เออ
เดี๋ยวจะมาให้เสือไปขัวข้างหลังดีๆนะ เออพี่น้อง พี่น้อง หนักแน่เลย อยากฟัง FC ก็บ่เคยกิน FC เคยกินอยู่มั้ย ตอนนี้ใช่
นี่แหละแถวนี่ แถวกูแถวน้องกันนะกูน่าสิทาน
เอาไปโดดนะ
ไป ส่วนว่าบีไปสอนหัวก็มือนะพี่น้อง ไปแถวน้องกระจอนี่ป้าได้บักลายมัน มีใส่เกลือลายได้บ่บี
อ้าวลืม
ใส่น้ำนะตี้
ไปน้ำนี่เลยเนาะ
เออ น้ำก๊อกกันได้เออ คันเฮาบ่ใส่น้ำมันสิบ่สุกเนาะพี่น้อง
ใส่เป็นนวดอย่าง
ใส่เกลือน้อยหนึ่งเด้อเพราะว่าบัดมันแห้งนะมันสิเค็ม
อีดีเนี่ย
อ่ะน้อยน้อย เออ ใส่แป้งนัวเอาบัดนี้ จะไปใส่น้ำตาลได้
ใส่พี่บะได้ขอใช้แต่แกงหน่อไม้น้ำตาล เป็นว่าคนมากขอบริปานนั้น
ก็ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวอย่างเดียวเนาะพี่น้องขัว ต้องเคลียร์มันก็ได้มัน
คือสิคล้ายแฝงเนาะ
จิรอเนี่ยบ่
หาหยาปันน้ำบ่ได้ท่วมได้ปีนึงเลย
แม่นเนาะน้ำบ่ท่วม2 ปีมันก็มาแล้วเนาะจิรอเนาะ
ตอกแม่ไปพัน
พี่น้องเอ้ย มันก็แม่แบบธรรมศาสตร์มันสร้างขึ้นมาเองนะพี่น้อง บ้านบาสุกมันมักน้ำท่วม
กินอยู่นี่บ่
คันน้ำท่วมปีนี้นี่ซ้ำสิเก็บเลยจิรอนี่เนาะ
อืมแม่นอยู่
เต็มแล้วนี่ ในบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ขัวจิรอบ่แม่นจิหลีดเด้อพี่น้องจิหลีดก็ต่าง
ได้ ได้อยู่ดอก เออจีดีเท่าบ่ได้ไปเงี้ยงเนาะ มีมาจากสุกตะกี้คุกขี้แหงเนี่ยตะกี้ว่ามีของน้ำ ตะกี้ไปนะ
จิหลีดมากิน
ไผ่กับบ่แหงนะไผ่อิหยังว่าเขาเอาไผ่อันน่ะกับในกับไฟอีนี่ เห็นขี้แหงกับว่าอันน่ะ เห็นขี้แหงกับว่าจีดี
แห้งแปดตีนตะกี้ก็แห้งเป็นตะยะเน่าแห้งแปดตีนตะกี้ สุกแสบแล้วบ่บีโอ้ไฟมันก็แห้งพอดีเลยเฮ้ย จูดทอนไม่หีบกู
มาหีบแนวเคลียร์ไฟซื่อ
จะน่าสิเอามือบ่เขี่ย
ๆเอาซะ
จูดซะโดจนมันใหม่ได้
เด้นี่ มันคือดอกบองเดียว
เออเฮาก็ปานไว้สำคัญนะเฮ้ยเดี๋ยวมันสุกบาดเดียวมันก็บ่แซ่บ
หอมนะเฮ้ย
ขัวนี่เฮาบ่ต้องจำเป็นต้องใส่ผักหอมผักหยังเนาะพี่น้องขัวใส่เกลือกับแป้งนัวอย่างเดียวแล้วก็กินเนาะบ่บีเนาะ มันก็แซ่บ โอ้ มึงลักเอาหยังใส่ฮะ
เป็นเนาะ
ป้า พี่น้องเอ้ย มันยังบ่นัวบ่พอบ่บีวะตายอีก
ใช่แต่
จิรอไว้นุ่มเนาะพี่น้อง อีดีมันบ่หยาบเด้อมันบ่คือจิรอที่แบบปงปีกแล้ว
เนี่ยที่เราปงปีกได้สองตัว
จิรอปงปีกมันแบบมันก็บ่หยาบหรอกแต่ว่ามันหยาบแต่ว่ามันมันเนาะ
ตัวปงปีกกับอันนี้ตัวจะอยากได้ตัวไหน
ทั้งสอง เราจะได้ก็ได้แซ่บเบิดมันจะเป็นจิรอเนาะพี่น้อง
ไป
คันผู้ใดได้กินรสชาติจิรอนี่แหมสิติดใจพี่น้อง
ไปมันอันนี้ก็ ซุกแห้ง
แกงสะหน่อไม้แห้งนัวเนาะ หอม
ตะกี้อันนั้นเนี่ยแต่บอกน้อย
แกงหน่อไม้ใส่จิรอนี่ถือว่าสุดยอดโดดอาหาร
ไปคูด ตะกี้คนมาเฮ็ดของกินนะตะกี้ตอนยังหน่อยเดียวมากใหญ่มากขี้ขะ ตะกี้เฮ็ดของกินแต่จีดอจียังกับมาแกงเอาละค่ะ
แกงจิรอ
แกงเอาเดี๋ยวให้หน่อยเลยตะกี้
มันบ่
ไม่น้อยกินน้ำแสบเจ้ย ไปถามซุปก่อน อันจังไร
แค่ลิ้นหน่อยมัน
ไอ้ที่ทาง เมืองนอกจากโอ้ย
กินหอดเออ กินหอดตอนยังหน่อยได้ป่ะบี มันเท่าไหร่มันไหนล่ะ
เอา เอาจานนะ นั่งกินอยู่ที่ไผ่นี่เนาะเอาตักมา
เอิญคนมากิน
ไปบ้าน มาเด้อ ไปแมง
มีไม่หน่อยแบ่งให้ไม่เท่านะ
ไปแมงลุงบานมาเด้อ ป้าข้าวหมอตี
แบ่งไว้ให้ไม่เท่าคนละหน่อยเนาะพี่น้อง
ไป ใส่ปลาขาวสุก
เอิญอีปี้นะ
เปี้ย อัน
กินอันนี้เด้อว่าสิ
มาเร็วมาเร็ว
ใครอยากกินมาเด้อมาเด้อ ได้บ่อยากอะสิกินคนเดียวประสาน
กินอยู่นี่แหละ
นี่แหละ
กินปลาแมงนั่งนั่ง แซ่บเป็นแซ่บ
แสะๆมาบ่ปีเนาะ
โอ้ยจะมันจะ
เที่ยงของบ่ทันได้เปลี่ยน
ถ้าเอาท่านเนี่ยเอาหน้าเถอะ
มาเหรอ
บัวขอเอาไปเนาะ เดี๋ยวพัดกับข้าวกัน นัว
ยังไม่ถึงมาแล้วยัง
จ้ะ
ไม่ใช่กิน
แห้งดีต่อว่ะ
เออ ขี่กระบองออกตรงให้แบบซุป
มันนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มักเบิดใจนี่เหรอ อยู่ช่วงงานสามเหรอความแปลก
คุณ ไม่ได้
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวจ้อยอินขวาจีดอ ลุกแล้วมามา
กินหรอ
มาไหม
สองสามตัว
โอ้ท้องทำเดียวแล้วทำมีคุดได้เนาะจะเบิ่งดูผม
แซ่บได้ซ้ำนี่
ทำจะได้ตัวหนึ่งมันของข่อยได้
แก้วอะไรเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แข็งเนาะ
แข็งเนาะตอน
ก็ได้แล้วก็
ฮะ
ยืนยันเด็กโทรศัพท์ ตัวไหนโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มั้ง
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
แซ่บเว้ย
แซ่บมั้ง
แข็งเนาะ
เหนื่อยร้านเนาะ
ขั้นคุดเบิร์ดหาบ่ท่านหอดผู้จะมาสู่
จากประเทศแต่กระแสบ่ถูก
คุดแต่ในหน้าคู่ก่อนได้ปะแม่ง
กูจีเบอร์สาม
แถวหน้าเราหันเนี่ยสิหาให้เนาะ
ต้องคนมาจากบ้านมันละเบอร์เนาะ
มันน่าหอดผู้จนมองเขานั่งกับ
พุทธตั้งที่ให้เนาะบ่ปิ
มันกลายกกซังไป
มันงามนี่มันแซ่บแกะกว่าตรงมีปีกมีปีกมันแกะ
ดีเด้อ กำลังเอาคลิปลงเนาะ ที่สองแม่เนาะสองน้องสองน้อง
เอาไปติดตามนะเด้อส่ง
มันแม่สายป่าน มานี่มา
เอาไปดีบ้างดุ
มาดีปลาลุงก่อน
น้องวันแม่สายปานเด้อ
ไม่ไปทั้งเป็ดไปธนาคารเป็ด
เว้นเดี๋ยวเป็นป๊อปตายมาจากตี เป็นแบบน้ำอยู่ให้นะ
แม่ต้ม
แลนขึ้นมา
เพิ่นมา
แม่แม่แม่มันจะแลนมา
ส่งเองค่ะ
อยู่ในตำหัวจะแปะมาไหม
อาบไม่
กิน
กินไหมนิว
แม่ค้างเป็ดก่อน
พ่ออะไร
เดี๋ยวก่อน
อันเมื่อไรวะ เออมากินมา
เอิ้นมาแน่เด้อ
เอาคนขนาด
โอ้ ตื่นแต่ตีห้า
พ่อจ้ะ
เพื่อพ่อไว้ค่ะ
อยากมันบ่มี
นี่นะครับกินท้องคนเนาะ
อืม
น้องอยู่เด้อ
ไอ้บางกล่องด้วยเหรอ
ครับบ่หรอก
มันใส่ให้ใส่รหัส
เรื่องกับผม
73
กินอย่างนั้นลูก
กินอยู่นี่เหรอ
มันไม่อยาก
หยำร้อนเกลือ ง่าย
เกลือบ่เปื้อน เอาเขาเนี่ยปั่นก็เอาเกลือเขาเนี่ยปั่นก็
อยากเรียกแม่ปาน
มีปลามันมากินไหมเนี่ย มีวิตามินสูง
ป้า
มีโปรตีนสูง
เข้มเป็นเข้ม
เกลือนิดนึงเนาะ
หานี้เดียววันนี้
อ้าวมันกู
ว่าเป็นนวดมันแห้งเลยก็เข้มด้วยกันนวดมันต้องใส่เครื่องปรุงน้อยเดียว
บ่ให้ได้ก็
อืมแต่เวลามันหนามันแห้งนะมันจะ มันเป็นอะไร
เมื่อย
ต้มมะม่วงแล้วมาเบ็ดเนาะ กินมือโค้ง แล้วก่อนมากินปะ
เขาบอกกิน
อ่า จาก
น้องกล้องก็บอกกิน
อืม มักคนบอกกิน
นั่งยืดเลยว่า
สัตว์มันเนอจีรอย่ามนี่พี่น้อง บ้า
เมื่อนานไปพูดเองเนาะตัวเนาะ พูดมาใส่แกงทำไม
ไปตอนเช้าไปตอนแรกมา
ตอนเช้าต้องก็มาขวากินน้ำเพชรกินน้ำ
ตอนเช้าตื่นแต่เลิกไปโดด
เนาะ
ซื้อเขาไปกิน ถ้าสิไปมื้ออื่นตื่นแต่เลิก
คนหนึ่งกับห้าหน่อไม้เนาะ
ไหลแล้วเขาว่า เจ็บไปชีพเนาะดูไหลบ่ถูก
ตายคนหนึ่งกับประมาณ
ว่า
30
ว่าไหลดอยเนาะ
อืม
เอามันตัวหนอนก็คือบ่ได้ได้
เนาะ
มันมีปีกไว้ป้าเนาะ
แต่สิหมอนเนาะ นี่ไงเติบได้เนี่ยเพื่อจะกินโดดเนี่ย
เป็นอยู่แล้วครับ
ไป
เดือนหนึ่งยังพอดีเนาะมาเบื่อ
อาทิตย์หนึ่งอะ
อืม
เอาบนมาโต๊ะ
นี่พี่น้องเลยไม่ใครกินน้ำฮะ
ดีนะ
คนเดียว
แล้วก็เสียจบคลิปไปนะพี่น้อง
คุณในไลน์เด้อพ่อแม่พี่น้องที่มากับครับส้มเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย